สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์ก วันนี้โมนาจะเอาตะไคร้เนี่ยไปปลูก แช่ไว้นานแล้ว ไม่รู้จะปลูกเป็นยังไง ดูสิ ขึ้นใบหมดแล้วอะ แต่ขึ้นใบก็ไม่รู้มันจะรอดไหมเนาะ พอออกมานอกบ้านดูอะไรพี่น้องเอ้ย นี่เอาตะไคร้มาปลูกนะคะ ลุงจัดการกิ่งไม้ใบหญ้าหมดแล้วเนี่ย ดูแกทำสิ ทำความสะอาดค่ะ เนาะ ตัดให้มันสั้น เดี๋ยวมันก็งอกอีกเนาะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องสตรอเบอรี่ เดี๋ยวมันก็งอกอีก ลุงก็ถอดออกกำแพง เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มดินเพิ่มอะไรเนาะ นู่นแกทำความสะอาดทางนู้นหมดแล้ว ลมแรงหน่อยนะคะ ลมแรงหน่อยเนาะ วันนี้งานสวนนอกบ้าน งานสวนงานสวนผลไม้ เพียบเลยนะ ผลไม้นี่เพียบเลยนะ Skat, kan vi tage dem?
Jeg ved ikke, hvad det er for nogen, det der.
Kan du huske det? Vi tager fra barn ป้าแมว ป้าแมว det er lang. Det er ถ้าแบลคุณลิศถ้าเดม
Du, du kan bare prøve at sætte i jord.
Nej, ikke i jord, tag det er ikke i, i den der. ตะไคร้ตะไคร้ปลูกในกระถางมันจะโอเคไหมอะจะปลูกในกระถาง ดินมันอยู่นู่น โอ้ยดูโมนาดีกว่า ไม่ต้องดูหรอกลุงอะเล่นตัว โมนาพาไปดูโมนา ผสมดินข้างในดีกว่า โมนาจะปลูกตะไคร้ อันนี้แกก็รดสตรอเบอรี่ของแกไปเนาะอ๋อ เห็นไหม วันนี้แกก็ถอนไอ้นี่หมดเลย แกถอนหญ้าออกหมดแล้วอ่ะแกถอนหญ้าออกหมดแล้วจากเมื่อวานนี้ที่โมนาไลฟ์สดอ่ะ ยังมีหญ้าอยู่ในนี้อยู่เลยนะ เอ้ย เอาน้ำมันราดกันอยู่ได้ โมนาจะผสม เอาไอเนี่ยลอง ลองใต้กระป๋องมันไปก่อน มันเป็นปุ๋ยด้วยนะ ใช่ไหม ก็ ไม่รู้ดูในทีวีอ่ะมันบอกว่าเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นปุ๋ยกับมันแหละเนี่ย อันนี้ก็คือลูกสนเนาะ ใส่ไว้ข้างใต้ ดอกเม็ดสนต้นสนเนี่ยค่ะ ที่โมนาไปเก็บมาจากในป่า โมนาจะเอา มาลองใต้ต้นกิ่งไม้แล้วโมนาจะปลูกตะไคร้ เนาะ โมนาจะปลูกตะไคร้นะคะโอ้ยโทรศัพท์หนูโมนาจะหล่นแล้ว เนาะ ปลูกกันเลย อ่า ขี้แกล้ง เห็นไหมคะยั่วอีค่ะ ดินมีหลายถุง เอาดินใส่เลยเนาะ ใส่ข้างล่างมันจะได้ เป็นปุ๋ยด้วย เขาบอกว่ามันเป็นปุ๋ยอย่างดี เพราะมันเป็นมีเนื้อไม้ไส้ไม้อะเนาะเป็น ตากให้มันแห้งก็มาทำเป็นปุ๋ย แต่ถามว่าฝรั่งเขาทำไหม <laughs> เขาไม่ทำหรอกเขาชอบทำแบบสำเร็จรูปก็คือเขาหมักมาเรียบร้อยแล้วผสมมาเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย แต่พวกเราอ่ะ <laughs> เราอ่ะมันชอบ ชอบไปหามาทำเอง ก็เห็นพี่ปุ๊กแกเอามาผสมเหมือนกันนะแต่แก น่าจะเป็นใบใบอะไรนะใบที่ ใบอะไรที่มันเป็น ต้นไม้ใหญ่ๆ พี่ปุ๊กแกเอามาผสมใส่กับดอกกล้วยต้นกล้วยไม้แก ใบฉำฉาเหรอ ใช่ไหม ใบฉำฉา แกแกะเอาไอ้ เปลือกมันออกหมดเนาะ ไอ้ก้านมันน่ะเราเอาใส่นี่แต่ไอ้ดอกดอกเปลือกเปลือกมันข้างนอกอ่ะเรามาผสมกับดินโอ้ยอันนี้ แข็ง ผสมกับดิน ดินเขาเขาผสมมาแล้วแหละผสมเรียบร้อยแล้วก็เหมือนดินที่เราปลูกปลูกพวกนี้แหละเนี่ย ก็เนี่ยถุงสีเขียวก็เหมือนดินที่ปลูกกับพวกนี้เลยเนี่ยปลูกพวกเนี้ยเนี่ยถุงเนี้ย โมนาผสมในนี้เสร็จ เดี๋ยวโมนาก็จะเอาใส่เลย งกเนาะพอได้หนึ่งก็จะเอาสองเอาเยอะๆสวยไหม กิจกรรมกิจกรรมนอกบ้าน รู้สึกว่าตัวเองนี่พอแก่ๆตัวไปแล้วนี่พูด พูดอะไรก็ไม่ค่อยจะ เหมือน ปากไวเนาะ คำศัพท์ไม่ถูกต้อง อืม รองข้างล่างเพื่อเวลานั้นมันจะได้มีอากาศหมายถึงว่าเวลาเราผสมโมนาคิดเองนะ ว่าผสมลงไปแล้วอ่ะดิน ดินมันจะได้ไม่ ไม่ ไม่ออกไปหมด แล้วต้องมีถาดรองด้วยใช่ไหม มีจานรองนี่ไง หมุนอยู่ในนี้แหละ หมุนอยู่ในนี้แหละ ลุงปลูกลุงเอาสตรอเบอรี่ไปปลูกตรงนั้นอีกแล้วว่ะ โอ้เล็ก match match จะต้อง match กันนิดนึงถึงแม้มันจะเป็นพลาสติกมันก็เป็นพลาสติกที่ต้อง match ลุงปลูกสตรอเบอรี่นอกบ้านอีกแล้ววะ เป็นปุ๋ยเนาะ แล้วแกปลูกอย่างนั้นแล้วแกจะปีนี้แกจะเอาข้าวโพดไอ้มันฝรั่งลงตรงช่องไหนอะ ตรงนี้มันก็ถ้าสตรอเบอรี่คือปลูกแล้วนี่ สองสามปีนะถึงจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ถ้าลงสตรอเบอรี่แล้ว ลงอย่างอื่นก็ไม่ได้สตรอเบอรี่มันกินได้สองสามปีไง ต้นต้นหนึ่งมันกินได้สองสามปี ฟลิป automatic ดูลุงดิเห็นไหม ลุงก้มๆเงยๆปลูกอยู่ข้างนอกบ้าน ด้านนอก ลุงปลูกสตรอเบอรี่ฮัลโหล ฮัลโหล ปลูกสตรอเบอรี่ ลุงตาตุ้งตุ้ย ปุยมุยปุยมุยปุยมุย